ไหนๆก็มาแล้ว survey ดูสถานที่เลย
ครับผม เอาครับผมมีฮอด้วยเหรอ
มีฮอด้วยนะ
เดี๋ยวแต่งจัด
ฮะ
เออ
งานแต่งได้เลย
แต่งได้เลย
โอเคครับโอเคครับ
เอาแขกแล้วเยอะ
อาเก็บที่
เก็บไปพิจารณา
อ่ะเล่า moment หน่อยครับพี่เจมส์
อา moment นั้นนิดนึงทำไมเราตัดสินใจว่าเอ้ยต้องขอแล้วล่ะปีภายในปีนี้
ก็ moment นั้นโมคือเอาจริงๆคือผมก็ เรียกว่าเขาเซอร์ไพรส์แล้วกันครับ
อ่า
คือแบบไปเซอร์ไพรส์เขาว่าแบบว่าเออเราจะขอเขาแบบแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ทำไมต้องตัดสินใจว่าเออภายในปีนี้เราต้องขอแล้ว
คือเอาจริงๆแล้วอ่ะผมคิดเรื่องนี้แล้วก็คุยเรื่องนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับแต่ว่าคือด้วยความที่แบบทุกอย่างมันดูจะไม่แบบลงตัวเท่าไหร่ยังแบบงานยังค้างอะไรแบบ
อ่า อืม
อีกแบบเยอะมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบเออ
อืมอืม
ยังไม่ได้สักทีคือเอาจริงๆตอนนั้นโกงก็บอกว่าหรือว่าจะไม่แต่งเลยก็ได้
อืม อ่า
คือเขาแบบเขาก็เห็นว่าเรากังวลแล้วก็แบบงานยังคงแบบเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
สิ่งที่อยากขอเขาหรือว่าอยากจะขอเขาแต่งงานเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากให้ ผมอยากให้เกียรติเขาแล้วก็แบบแสดงความรักให้กับเขาว่าเราแบบเราแคร์เขานะเรารักเขาอะไร
อ่า จำได้ไหมวินาทีที่คุกเข่าเราพูดเขาว่าไง
จริงๆตอนคุกเข่า คือในคลิปอะมันไม่มีตอนคุกเข่า
อ่า
อืม
คือผมคุกเข่าไปแล้วแล้วเขาเดินหนีครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมเขาอึ้งเหรอ
เขารู้ตัวไหมว่าเราจะขอหรืออะไร
เขา คือเขาไม่รู้แล้วคือเขาก็เดินหนีไปแล้วผมบอกว่า
เออ เออ
อ๋อ
กลับมาก่อนแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่า
เออ
ไม่คุกเข่าได้ไหมอะไรเงี้ยคือแบบ
อ๋อ
คือเขาเขินครับ
เออเออเออ
ซึ่งปกติชีวิตผมก็ไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรเขาได้เลย
อ่
แต่ว่าครั้งนี้แบบเซอร์ไพรส์เขาแล้วเขาเขินจริงๆแล้วเขาก็แบบ
เออ
อ่า
เดินหนีไปแล้วกลับมาอะไร
อ่า
เราตื่นเต้นไหมวันนั้นนะที่แบบโอ้ยมันจะทำได้ไหมมันจะเป็นเหมือนที่เราคิดไหมอะไรเงี้ยพี่เจมส์
จริงๆตื่นเต้นมากครับก็แบบมือสั่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าก็เลยขอเขา
อืม
อ่า
ประโยคละ
แปลว่า
บอกเขา
ประโยคที่เราพูดกับเขาว่าเราพูดกับเขายังไงตอนขออ่ะ
ประโยคตอนนั้นผมพูดกับเขาว่า ขอโทษที่ช้าอย่าโกรธพ่อนะแต่งงานกับพ่อนะครับ
เดี๋ยวนะคือเป็นประโย
และคำตอบเขาคือ
คที่เจมส์เตรียมไว้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
คือ ผมว่าก็คือมันผุดขึ้นมาณตอนนั้นด้วยครับ
อ่
เออ
แล้วก็แบบมีคิดว่าแบบเราก็คงแบบ
า เออ
คือเราก็ไม่รู้ไงว่าด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำแบบทำร้ายจิตใจเขาไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบขอโทษที่ช้า
เออ ความรู้สึกเหมือนในละครไหมฮะ
ยิ่งกว่าในละครอีกครับเพราะว่าแบบมือทรงมือสั่นไปหมดเลยอะไรเงี้ย
เออ เออแต่จริงเราผ่านฉากขอแต่งงานในละครมาหลายเรื่องแล้วนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นนะคือตอนแรกผมคิดว่า มันชิลมากเพราะว่าเราแบบคุกเข่าขอแต่งงานในละครแบบไม่รู้กี่ take แล้วแบบกี่เรื่องแบบกี่เรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
พอมาเจอของจริงๆก็ สั่นเหมือนกันฮะ
อืม
แบบตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
อืม
ตอนนั้นคือแบบว่า moment นั้นคือเขารู้ตัวอยู่แล้วเปล่าว่าเราจะขอ
คือเขาไม่รู้ตัวครับแล้วคือเขาบอกว่าแล้วแบบ เนี่ยคือ พอแบบขอเสร็จเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลูกก็ต้องออกไปนี่ยังติดกิ๊บคิตตี้อยู่เลยเขาบอกว่าเล็บยังไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่รู้ตัวเลย
เออ
เออแต่ว่า ตอนที่ไอ้ moment ที่เขาลุกไปอ่ะ ใจมันเป็นยังไงอ่ะตอนที่แบบคุกไปแล้วแล้วเขาไม่ไปอ่ะ
คือตอนนั้นอะคือเรารู้แล้วว่าแบบเขาเซอร์ไพรส์จริงแล้วก็เขินจริงคือด้วยแบบปฏิกิริยาที่เราเห็นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
เออ
เออแบบดีใจจังเลยที่แบบว่าเขาแบบเขา แบบเซอร์ไพรส์กับสิ่งนี้อะไรเงี้ย
เออ
อย่าง location ทำไมจะต้องเป็นแบบว่าบรรยากาศประมาณนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันในฝันเราไหมหรือว่ายังไง
อืม
คือตอนนั้นคือ ก่อนหน้านี้เราชอบไปเที่ยวที่นี่ครับมันคือที่สวนผึ้งที่
อืม
Scenery Farm แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราชอบบรรยากาศนี้มากๆแล้วก็เราก็เลยเคยคุยกันแล้วก็เคยคิดกันว่าเออถ้าเกิดเรามีโอกาส ได้แต่งงานกันที่นี่มันคงเป็นที่ที่น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาแสดงว่าเราวางแผนว่าเราจะไปแต่งที่นู่นเลยเหรอเจมส์หรือว่าไง
ก็มีการคุยกันว่าแบบเออถ้า
อ่า
ก่อนขอโคมมีได้แบบไปบอกคุณพ่อคุณแม่น้องที่บ้านครอบครัวขอ
คือ
แจ้งเขาก่อนไหม
ไว้ก่อนไหม
มีครับผมก็บอกครอบครัวผมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
เออ
แล้วก็คุยกันว่าแบบเออเดี๋ยวผมจะ แต่งงานแล้วนะอะไรเงี้ยแบบเรียกว่าจะขอเขาแต่งงานแล้วนะอะไร
แล้ว หรือไงหรือให้เขาครอบครัวเขาเก็บเป็นความลับว่าอย่าให้บอกว่าเดี๋ยวเราจะขอ
ใช่ใช่
เออเขาสร้างความมั่นใจให้อะไรกับเราว่าเออผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่เราอยากจะสร้างอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเป็นผู้หญิงที่ คือมันหมายถึงว่า คือเขาเป็นคนที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นได้หมายถึงว่าในหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ยคือเขาจะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังที่คอยเห็นว่าแบบคืออีเนี่ยมันเป็นคนแบบคิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือทุกอย่างที่เขาแบบ
อืม อืม อืมอืม
support มาแล้วก็
อืม
ผมว่ามันก็พิสูจน์ด้วยแบบระยะเวลาที่เขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็สามารถ
อา
เข้าใจผมได้
อา
แต่เมื่อกี้พี่เจมส์พูดบอกว่าขอโทษเขาที่ให้รอนานแปลว่าจริงๆมีความคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นคนนี้
10
จริงๆมีความคิดอยู่แล้วครับมีความคิดอยู่แล้ว
อืม
อืม
พอ คือมันคือโอเคหมายถึงว่าถ้าเกิดตอนเราคุยกันแรกๆหรือว่าอะไรมันจะมีความหวือหวาประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอระยะเวลามันผ่านไปอะแล้วมันผ่านเรื่องราวกันมาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
เออใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าก็ คนนี้แหละคือหมายถึงว่าคนที่เราจะแบบ ประคองแล้วก็จะมีชีวิตอยู่ด้วยกันไปอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ย
วางแผนไว้ยังไงต่อไปคะขอและ
แต่หลังจากนี้ปีหน้าไหมคะ
ยังไงต่อ ปีนี้ปีหน้าค่ะ
ครับเดี๋ยวมาแจ้งอีกรอบมาแจ้งอีกรอบ
ปีหน้าเลยแต่ง
เอาเห็นว่ากับว่าจริงๆแล้วมีแบบช่วงเวลาที่เราวางคาดการณ์ไว้แล้วเป็น
<chuckles>
ใช่
ประมาณไหนพอแบบแย้มๆอะ
เดี๋ยวมาแจ้งอีกรอบมาแจ้งอีกรอบครับมาแจ้งอีกรอบ
เอ้ย
ต้องรอเลิกดีจริงๆใช่ไหมครับ
แต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
หาเลิกยังคะ
เออ
ได้เลิกแล้ว
จริงๆได้มาแล้วครับ
เออ
อ
อ่าก็
แต่ว่า
า
แต่อย่างนี้พี่
คือ
อืมคือก็คือ
ก็คือ
เดี๋ยวไป
เออ
แปล
บอก
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว
ว่าจริงๆพี่เจมส์ก็ plan ทุกอย่างไปแล้วทั้งขอทั้งเรื่องแต่งแปลว่า plan ไว้หมดแล้ว
เรื่องแต่ง
จริงๆ plan ไว้หมดแล้วครับหมายถึงว่าได้มีการคุย
เออ
มากันก่อนแล้วแล้วก็แบบว่าได้คิด
อืม
มาสักระยะหนึ่งแล้ว
อือฮึ
คนแซวบอกว่าพอประกาศปุ๊บสาวๆทุกประเทศร้องห่มร้องไห้ได้เห็นไหมคะ
จริงๆก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้างครับ
เออ
ก็ไปอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็คือจริงๆก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่แบบชื่นชอบในคู่เราอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบมีแซวติดตลกว่าแบบเออแบบเศร้า
เออแต่เขาก็เอ็นดูใช่ไหม่
ใช
แต่ว่าเห็นว่าพอเขาอวดแหวนเขาแหวนมันใหญ่มากค่ะ
เออ
เออมันยังไงอะแหวนอะ
เป็นมายังไงครับ
แหวนเลือกยังไงพี่เจมส์
แหวนเออแหวนใครเป็นคนเลือก
แหวนตอนนั้นผมก็ ลองถามเขาว่าแบบเออมันเป็นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองแยบๆถามเขาดูอะไรเงี้ยแล้ว
อ่าฮะ เออเออ
เราก็ซื้อไปเซอร์ไพรส์เขา
เอออันนั้นเป็น
เรารู้ขนาดนิ้วเขาได้ไงอ่ะ
ผมก็พาเขาไปวัดครับ เก็บไว้นานแล้วหมายถึงว่า
พาเขาไปวัดเลย
แต่ว่าเขาบอกว่า
พี่เจมส์อันนี้คือ
พยายามแบบหลายรอบ
หรอ
ออกแบบพิเศษไหมคะพี่เจมส์แหวนหรือว่า
เออ เออ
ไม่ได้มีออกแบบพิเศษ
อืมแต่ว่าสั่งทำ
แต่คน
จากทำ
แต่ก็ตั้งใจให้เม็ดมันใหญ่ขนาดนั้น
เออนาน กี่กะรัตอะพี่เจมส์
เพราะว่าเห็น
มันตุ้ม
เม็ดมัน
อยู่ที่
ตุ้มอยู่
โตอ่ะ
มือเขาแบบ
มันตุ้มตุ้มอยู่นะ
หรือว่าโฟมเขานิ้วเล็กมันเลย
ไม่ใช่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 
เออแต่เพชรเม็ดใหญ่มากอ่ะ
เออ ไม่ใช่ กี่กะรัต
บอกได้ไหมลูก
ผมว่าเรื่องขนาดอาจจะไม่ใช่สาระสำคัญนะ
อ่า
มันอยู่ที่แหละ
คือ มัน
อยู่ที่น้ำเหรอ
เออ
ผมว่า มันต้องเป็นอะไรที
ความหมาย
เออ่
คู่ควรกับเขาจริงๆ
ประเมินค่าไม่ได้หรอ
ประเมินค่าไม่ได้จริงๆ
แปลว่าแหวน
คลั่งรักเหมือนกันนะเราอ่ะ
แปลว่าแหวนวงนี้คือเจมตั้งใจมาก
ตั้งใจมากตั้งใจมากครับ
เออ
อืมอันนี้คือจะเป็นใช้ยาวเลยไหมคะหรือว่า
พอเห็นเวลา
จะแต่งงานอีกวงหนึ่ง
แหวนแต่งงานก็ต้องเปลี่ยนให้เขาอีก
มีอันเดียวแหละฮะ
โถเอ้ย
คนเรา
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังประเมินค่าไม่ได้อยู่เลย
คนเราจะมีอะไร
เออ
อ๋อประเมินค่าไม่ได้จริงๆครับแต่
เอ อ
คนเราไม่ต้องมีเยอะแยะก็ได้ฮะ
เออ
หมายถึงว่ามีไม่ต้องมีเยอะแยะก็ได้ครับ
เวลา เวลาเขาใส่อวดเพื่อนเรายังไงเพราะว่าล่าสุดก็คือเพื่อนก็แซวกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนแต่ว่าเพื่อนแต่ว่าเพื่อนแซวเพื่อนแซวเพื่อนแซว
เออ
โอ้โหไม่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
เออมันแสบตาไงเออ
เออ
อ่ะ
แล้วเออ
พี่เกดว่าไง
พี่เราว่าไงบ้าง
คนอื่นส่งเอาไปแล้วพี่เกด
เออคุณเกสคุณบอยเขาว่าไงบ้าง
เราบอกอะไรพี่ชายเราบ้างเนี่ย
อ๋อแต่ว่าจริงๆจริงๆผมก็บอกพี่เกรซเรื่อยๆแหละว่าแบบในทุกๆ
อ่า
step อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อ่า
จะเป็นยังไงอะไรแต่ว่าทุกคนก็พี่ๆทุกคนก็ congrats
อืม
อืมพี่เราบอกเขาก่อนแต่แรกไหมว่าเดี๋ยวเราจะไปขอแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่คนแซวเยอะนะ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกครับผมไม่ได้บอก
ก็คือทำเซอร์ไพรส์ก่อน
แต่เพื่อนๆมาแซว
ครับ
ทำเซอร์ไพรส์ก่อนใช่ไหมเราไปบอก
ใช่ทำเซอร์ไพรส์ก่อนแล้วก็ไปบอก
แต่เพื่อนๆก็มาเซอมาแซวในเยอะมากๆแล้วเจมส์เนาะ
แซวกระหน่ำเลยนะ
ใช่ใช่ครับแล้วแซวเยอะมาก
เออ เห็นว่าก่อนโพสต์ตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้น
ก่อนจะเออ
คือจริงๆก่อนโพสต์หมายถึงว่าก่อนจะโพสต์อย่างเงี้ยก็
อ่า
อ๋อผมถ่ายละครอยู่นี่นะ
ค่ะ
อ่า
ใช่ผมถ่ายละครอยู่นะครับแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็แบบก่อนจะโพสต์แล้วแบบเอ๊ะ เดี๋ยวต้องโพสต์แล้วตอนนี้อะไรเงี้ยแล้ว
อ่า
อ่า
ก่อนจะกดใช่ไหม
อ่า
แล้วน้ำมันก็ตกมาจาก <laughs> พอดีว่าฝนมันเพิ่งหยุดแล้วน้ำมันก็ตกจากใบไม้
จ้ะ
เออ
แล้วมันก็กดให้เองฮะ
เอา
อ๋อ
เรื่องจริง
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
Moment miracle
ผมมีคลิปอยู่ผมยังตกใจไปเลยผมก็เลยแบบ
เออ
เออ
แล้วมันก็แบบผมกำลัง
ทุกอย่างลิขิตไว้แล้วอย่างเงี้ยหรอ
ผม กำลังจะแบบว่าเลื่อนดูอ่านแคปชั่นอีกรอบแบบเออมันถูกต้องไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แล้วมันก็ตกลงมาแล้วมันก็กดโพสต์ไปเลย
ฟิลมือลั่น เออ
เนี่ยไงเรื่องราวดีๆไง moment น่ะ
แต่เรารู้ไหมว่าตอนที่เราไปบอกพี่แอนอ่ะพี่แอนบอกพี่แอนไม่เชื่อเลยพี่เราพูดไปเรื่อย เรารู้ตัวไหมฮะ
เชื่อเชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับ
เออ เมื่อกี้เจอกันไหมคะได้
เออ
congrats อะไรกันไหมคะ
เออพี่เอเออ
เจอกันเจอกันแต่จริงๆผมโทรไปบอกเขาก่อนแล้ว
อ่า
อ๋อ
แล้วเขา
จะ
บอย
ก็เลยบอกว่าไม่เชื่อ
ทวงซองพี่แอนไหม
ครับ
จะทวงซองพี่แอนไหม
ก็
เออให้เขาเตรียมซองไหม
ผมทวงไปตั้งแต่วันแรกที่บอกเขาแล้ว
มันต้องเท่าไหร่ดีเจมันต้องเท่าไหร่
ผม
สร้างตำนานให้พี่แอน
เออ
เออคือผมก็บอกเขาแล้วแต่ว่าเหมือนเขาคงเข็ดกับที่ผ่านๆมา
เออ
เขาก็เลยตั้งไว้ว่าบอกว่ารอดูพฤติกรรมก่อน
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าพฤติกรรมนั้นจะเอาอะไรมาวัดดีครับ
อ่า
ผมต้องได้มากนะฮะ
อ่าจริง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 อันนี้เห็นด้วย <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณคร
ยินัดีด้วยครับเจมส์
บ ยินดีด้วยนะเจมส์ยินดีด้วย
Congratulations
โอเคค่ะ insert ครับลูก นะคะเห็นไหมทำการ
อยู่จนศิลปินเริ่มแต่งงานมีลูกกันมาเรื่อยๆแล้วกูก็แก่อย่างนี้แล้วเนี่ย
แฟนไลน์เวลาสักครู่นะคะไม่น่าจะมีปัญหานี้
ครับพี่เจมส์กล้องนี้เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าระบบมีปัญหาอะไรนะคะ